งามไส้มากค่ะ หมดกันเลย ดูมีแต่หิน ลงมาสนามหมดเลย เขี่ยขึ้นไปอย่างดีตั้ง เก็บจนหมดแล้วนะคราวที่แล้วเนี่ย นางก็เขี่ยกันลงมาอีก เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดสักที หืม เมื่อไหร่มันจะหมดสักทีลูก หืม แก๊กแก๊กอยู่นี่แหละ น่าตีไหมเนี่ย ตีได้ไหม หืม ตีได้เปล่า ฮะ ไอ้แสบ แล้วใครจะเก็บทีเนี้ย ใครจะเก็บ ดูดิ มีแต่หินเล็กหินน้อยทั้งนั้นเลยเนี่ย ฮะ แล้วก็เก็บขึ้นไปจนหมด แล้วเวลาหญ้ามันงอกมันก็แทรกหญ้าเลยนะเนี่ย เก็บยากมาก ตีได้เปล่า ฮะ ขนมันแผลบเลย แหม่ หน้าฟาดจริงๆเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> มีแต่กะทิกะทิทั้งนั้นเลย ไม่รู้อีโนอีเนอะไรหรอกแม่ หนูนอนนา ใช่ไหม หืม หนูไม่รู้เรื่องอะไรนะ หนูนอนนา เออ ดีแท้ๆ โอ้ย ยายก็เอากับเขาด้วย แล้วยายเข้ามาทำไม ทำไมไม่เตือนหลานมั่ง หืม ไม่รู้เรื่องเลย ฉันไม่รู้ ฉันก็ตามหลานมา โอ้ย โพดโพบักโมบักแตง กว่าจะแซะหมด ปีที่แล้วก็ตั้งนาน นานนาน เมื่อยเอวจนวะ อยากตียายเด้บัดทีนี้ หืม ไม่รู้จะซัดเด็กหรือผู้ใหญ่ก่อนดีทีนี้น่ะ ฮะ เอาใครก่อนดี ไม่รู้ ไม่รู้แม่ โอ้ย แต่ไม่รู้อะไรเลย คอยนอนนะ ใช่ไหมจ๊ะ ฮะ เดี๋ยวดูสิ อีกตัวนึง มันกลัวกันที่ไหนอะน่ะ สมหัวเลยนะ สามพี่น้องมันอะ ไหนอาจจะเอาแค่สามตัวนี่ครับ สามพี่น้องนี่ นี่ จะไปไหน เจ้าจะไปใส่ ไปฝั่งนู้นไป ไปฝั่งนู้นไป ไม่ต้องเข้ามาฝั่งนี้มันเก็บยาก มันเก็บยากเข้าใจไหม หืมลูก ไป <laughs> อยากสัตว์สักสองตับเด้ ไม่รู้เรื่องหรอกแม่ คอยบ่ฮู้เรื่องคอยนอนหน้า โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ